สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับกับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับมื้อนี้ได้ตำบักแตงมาให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้องเสียงมันก็สิบ่ตรงกับคนปานใดเด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยอดสมอดสาฟังให้เดี่ยวน้อยซอยเดิมนำแน่เด้อครับผมไปเลยครับ
ไก่เด้อพี่น้องเอาเพียวๆเลยมื้อนี้แซ่บๆเดี๋ยวแนวตั้งมันโยกเยกโยกเยกเด้อพี่น้อง อ่ะมาแซ่บๆกับเดี่ยวน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อมา หากับข้าวกับปลามาแซ่บๆกับเดี่ยวน้อยเด้อพี่น้องอยู่ในห้องคือเก่านั่นล่ะครับ อ่ะคำแรกแห่งมันพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมเราก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อครับผม อ่ะนี่ล่ะพี่น้อง คือเก่า กับเดี่ยวน้อยซอยเดิมนะครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยนำแน่เด้อครับผมอ่ะ เว้าหลายยายห่างพี่น้อง แซ่บๆตำบักแตง คำแรก มื้อนี้ลืม เอาพี่น้องมองก่อน บ่ได้สดน้ำแตงมาหล่นลืมแนะนำผักบุ้งบ่ได้เอามาโชว์มื้อนี้ เอามาไว้นี่แหละ มันสิเต็มโพด แซ่บพี่น้องมื้อนี้คือเก่า โอ้ย สิได้กินแล้วบ่น้อพี่น้อง มันสิเหี่ย หาแนวตั้ง บ่ดี มันเลยงกแงกงกแงกอ่ะ ผสมภาษากินให้มันแล้วกัน ข้าวเหนียวพี่น้อง ลูกโดดไก่พี่น้อง ผักบุ้งกรอบๆพี่น้อง โค้งมัน หมกพริกพี่น้อง แซ่บ คืออยาก บักพริกเผ็ดอีหลีว่ะ ขาปูพี่น้อง แซ่บพี่น้อง <laughs> มาปากบ่ติงมื้อนี้ <coughs> หิวข้าว <laughs> กะทิ บ่แม่นกะทิ จานสิเหี่ย โอ้ย บ่ได้สดน้ำจั่งซี้โดนแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาโชว์พี่น้องมึงสิหรอ กินตูดแนวมันกินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เปลือกบักยาวพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวหน่อย กินบ่เบิดคือเก่า อ่ะ <coughs> มาแซ่บๆกับเดี่ยวน้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้กะเอาตำแตง มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ กะกินบ่เบิดคือเก่าพี่น้อง ผมกะสิเป็นคนกินรอบสองอีก รอบแรกก็กินหิวอยู่แต่กินน้อยๆจังซี่นะพี่น้อง ส่วนมากเดี่ยวน้อยถ่ายคลิปแล้วเดี่ยวน้อยก็กินอีกจังซี่นะ กะมากิน ถามว่าตอนกินถ่ายคลิปนี่กินได้หลายบ่ ก็บ่ได้หลายพี่น้อง แต่หิวอยู่กินก็กินได้ส่ำพี่น้องเห็นนั่นแหละครับ แต่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าการกินของเดี่ยวน้อย เอามาแซ่บๆจังซี่นะ แล้วรอบหน้าก็สิกินเสร็จไอ้นี่แล้วก็รอประมาณจักชั่วโมงก็สิไปกินอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่ากินจับกินแจ่มจังซี่นะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันเนาะ เอามาแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ตำบักแตงบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตำแตงกับปิ้งไก่ ตูดไก่นะครับ เอา เดี่ยวน้อย <coughs> ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อ เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เดี่ยวน้อยก็ <coughs> ขอกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยซอยเดิมนำแน่เด้อครับ ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี่ยวน้อยคลิปหน้าได้กินหยังกะรอติดตามกันเลยเด้อครับ เป็นกำลังใจให้เดี่ยวน้อยนำแน่เด้อครับผม คลิปนี้เดี่ยวน้อยก็บ่มีหยังมากมายนะครับผม นอกจากคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับผม